สวัสดีค่ะ วันนี้หมอจะมาเล่าให้ฟังนะคะ ถึงปัญหาที่คนชอบถามกันมากๆเลยค่ะ ก็คือเรื่องการฉีดผิวขาวหรือการดริปวิตามินผิวนั่นเองค่ะ สิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะก็คือความปลอดภัยค่ะ หลายคนคงกังวลใช่ไหมคะว่ามันจะปลอดภัยจริงหรือเปล่า จริงๆแล้วการที่เราได้รับวิตามินทางเส้นเลือดก็คล้ายๆกับที่เราทานวิตามินเข้าไปนั่นแหละค่ะ เพียงแต่แค่มันจะเข้าสู่กระแสเลือดได้โดยตรงเลย แต่ที่สำคัญมากๆเลยนะคะ เราควรที่จะรับบริการในสถานพยาบาลที่มีมาตรฐานและมีแพทย์ดูแลอย่างใกล้ชิดเท่านั้นค่ะ เพื่อความปลอดภัยและความมั่นใจของเรานะคะ อีกหนึ่งคำถามนะคะที่ยอดฮิตมากเลยชอบถามว่าหมอคะฉีดครั้งเดียวจะเห็นผลไหมหรือว่าต้องทำกี่รอบถึงจะเห็นผลนะคะ หมอขอบอกตามตรงเลยนะคะว่าควรทำอย่างสม่ำเสมอค่ะ โดยทั่วไปแล้วหมออาจจะแนะนำมาดริปวิตามินผิวสัปดาห์ละ1ครั้ง โดยส่วนใหญ่แล้วจะเห็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีมากขึ้น หลังจากทำไปแล้ว 3-5 ครั้งค่ะ แต่ต้องบอกก่อนนะคะว่าผลลัพธ์อาจจะแตกต่างกันในแต่ละบุคคลค่ะ แล้วมาดูกันนะคะว่าใครบ้างที่เหมาะแก่การดริปวิตามิน หรือใครที่ไม่ควรดริปนะคะสำหรับคนที่อยากดริปวิตามินนะคะ ก็เหมาะสำหรับคนที่อยากดูมีผิวขาวกระจ่างใส คนที่อาจจะขาดวิตามิน หรือไม่มีเวลาดูแลตัวเอง คนที่มีปัญหาผิวจากแดดทำงานหนัก พักผ่อนน้อย จนเกิดฝ้ากระจุดด่างดำเกิดขึ้น หรือว่าคนที่ผิวขาดความชุ่มชื้นค่ะ ส่วนคุณแม่ที่กำลังตั้งครรภ์หรือให้นมบุตร หรือคนที่มีโรคประจำตัว เช่นโรคเบาหวาน โรคตับ โรคไต โรคมะเร็ง ควรปรึกษาคุณหมอประจำตัวก่อนรับบริการนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ด้วยความปรารถนาดีจากหมอค่ะ